ฟรีจากฟรี free stuff <laughs> มาเอาแล้ว girl สอง girl free stuff ให้ฟรีเมื่อกี้ <laughs> มาบอกฟรีรีบเลยนะเขาอุตส่าห์ช่วยทำงานอยู่นะ ไปหาลูกค้าเขาบอกไปหาลูกค้าให้แต่ไม่มีลูกค้ามาเลย <laughs> ยังไม่มี เออ เมื่อกี้ให้ของเล่นไปเอารีบให้เด็กคนนั้น บอกฟรีรีบหยิบไปเลยตรงนี้ เมื่อกี้ของเล่นนันนาเขาบอกเดี๋ยวเขาเอาไปเอาไปให้หลานเขา เด็กน้อย ไปแล้วฟรี ฟรี ให้ฟรีไปเอาไปแล้ว car seat กับเอ่อรถรถรถตัดหญ้า <laughs> เอาไปเล่น เขาฉลาดมากนะเด็กพวกนี้ เขาบอกว่าอ่าเขาประมาณว่าเขาอยากมาหาอ่าให้เราหางานให้เขาทำอะไรประมาณเนี้ย เห็นเราเปิด yard sale เราก็ไม่รู้จะให้ทำอะไรเนาะเขาเอองั้นเดี๋ยวฉันไปหาลูกค้า บอกคนแถวนี้ให้มาดูบ้านเธอขายของเก่านะ เขามากันสี่คนสองหญิงสองสองเด็กสองสองหญิงสองชาย เขาบอกว่าอะไรนะ เอออ่าฉันเดี๋ยวฉันทำงานให้เธอไปหาลูกค้าให้เธอแล้วเดี๋ยวฉันขอสองอย่างนี้ได้ไหม <laughs> ก็เลยให้เขาไปแล้วแหละ เอาของสิ่งนี้นึกว่าดีใจนึกว่าเขาจะเอาไปแล้วก็เอามาคืน <laughs> ให้ฟรียังไม่เอา ฟรี still free still not want เนี่ย give them give back นะ return back อันนั้นอันนั้นของดีเอา <laughs> อันนี้ไม่เอาจะคืน